อะไร เป็นไร เป็นไร เออ ถ้าคนโดยนอกไม่รู้เรื่องเนี่ยคงคิดว่าลิทเดอะสตาร์ดังมากจริงนะฮะ ฟังจากเสียงกรี๊ดแล้วนะครับคนที่แก้วหูไม่ค่อยดีอาจจะแก้วหูแตกได้ นะฮะ ฮะ บอกหลายรอบแล้วว่าอย่าบอกรักบ่อย เพราะว่าผู้ชายคนนี้คิดจริงนะครับ ความรักเขาไม่ได้มาบอกกันเล่นๆบอกแล้วต้องรักจริงเข้าใจไหม เออเยี่ยมยอดมากจริงนะครับอ้าววันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับใครได้รับลายเซ็นลิศไปแล้วยกมือหน่อย เยี่ยมยอดนะครับวันนี้ลิศเซ็นไปเยอะมากจริงนะครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดลายเซ็นลิศเนี่ยมันสามารถแบบช่วยเหลือคนได้ลิศก็ให้ลิศเซ็นเป็นล้านเป็นร้อยอันลิศก็เซ็นได้ นะฮะ นะฮะ เนี่ยอีกนิดเดียวจะขายบ้านขายคอนโดทิ้งไปบริจาคแล้วเนี่ย เกินไป อย่ายุสิตอนนี้มันอยู่ต่อหน้าสาธารณชน นะฮะอ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับก็จะมีแบบว่าช่วงของการประมูลของด้วยนะครับสำหรับใครที่ใจบุญนะครับนอกจากจะซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าซื้อขนมในวันนี้แล้วนะครับยังสามารถร่วมกันประมูลของดีด้วยเพราะว่าเงินที่เราเก็บจากท่านมาทุกบาทในวันนี้เนี่ยไม่ได้เอาไปไหนเลยไม่ได้เข้าเราเลยนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งนั้นนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงอิ่มบุญกันเต็มที่นะครับเพราะว่ามองจากตรงนี้แล้วนะครับแสงออร่ามันสะท้อนมายังไงก็ไม่รู้นะฮะ ดูสดใสอิ่มบุญกันทั้งนั้นอ่ะนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับเราอะไรครับโอ้เงิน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 ขอบคุณครับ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 เป็นคนดีมากรู้จักบริจาคนะฮะ อะไร อ๋อ เป็นคนเป็นคนชอบเข้าใจผิดฮะ อ่ารับบุญรับบุญรับบุญเออนะฮะ ใครอยากยื่นเงินมาบริจาคเดี๋ยวที่หยอดกล่องให้นะครับถือว่าเป็นการบริจาคร่วมกันข้างหลังรับมาเลยครับรับมาเลยขอบคุณครับถือว่าเป็นการบริจาคร่วมกันใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้เกิดชาติหน้ามาอาจจะได้เป็นเพื่อนร่วมห้องกับนี้ก็ได้ ฮะเออ ไม่ใช่เพื่อนร่วมห้องเรียนนะเพื่อนร่วมห้องนอน นะฮะ นี่ อ่าอ่าบริจาคโอ้พูดอย่างนี้แล้วมากันใหญ่เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยขอให้ได้บุญเยอะๆขอให้ได้บุญเยอะๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า อ่าอ่ามาเลยมาได้เรื่อยๆมาได้เรื่อยๆนะครับโอ้ยขอให้น้ำไม่ท่วมบ้านเด้อ เอานี้เอาจริงๆนะตอนนี้มันกำลังแบบว่า ลุกลามมานะครับกำลังแบบว่า ทั่วประเทศเลยนะครับหลายๆคนพี่น้องเรากำลังลำบากเราต้องช่วยกันอย่างนี้แหละนะครับ ถามจริงในนี้มีบ้านใครน้ำท่วมไหมอาถามจริงนะครับเป็นไงบ้างเดือดร้อนนะครับ เกิดการสูญเสียกันนะครับทั้งทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะฮะเราเนี่ยต้องมาช่วยเหลือกันอ่าขอบคุณครับโอ้ได้เงินหลายบาทได้เงินหลายบาท นะฮะ เวลาขอพรอย่างนี้เวลาบริจาคเงิน บริจาคบริจาคร้อยหนึ่งขอให้กลับมาร้อยล้านนะสาธุ นะครับสาธุขอให้ทุกคนได้กลับไปเยอะๆนะครับวันนี้นะครับเกิดชาติหน้าหรือชาตินี้ขอให้ไม่อดตายขอให้รวยๆรวยๆมีแต่เงินเข้ามานะครับอ่ะเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับน่ารักอ่ะ ขอบคุณครับอ่ะนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเราไปฟังเพลงนี้กันเงินไม่หมดสักทีนะครับจะเข้าเพลงไม่ได้เข้าสักทีไม่เป็นไรเป็นการบริจาคเราเราเราร่วมร่วมรวบรวมน้ำใจได้อ่ะ โอเค วันหลังเวลาออกงานต้องใส่เสื้อคอเต่า กางเกงห้ามโหลด เป็นกลุ่มคนที่ หื่นมากจริงๆนะฮะ อ่ะไปเลยแล้วกันไปฟังเพลงนี้กันชอบก็จีบครับ